สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO1 Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออก ก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือเก่า คือเก่านะครับ บ่เว้าถึงบ่ได้ครับ เรื่องนี้นะครับ ต้องขยายนะครับ รายการคุยแซ่บโชว์นะครับ ได้เชิญนะครับ แขกรับเชิญนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับ พ่อโจของเฮาเนี่ยไปออกรายการนะครับ โดยพิธีกรทั้งสาม โดยมีคุณธัญญานะครับ คุณชมพู่นะครับ น้องบูมนะครับ เป็นพิธีกรนะครับ สามสาวสามคนนะครับ สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับ น้องไปออกรายการก็แต่งหน้าแต่งตาเป็นสาวขึ้นมาเลย น่าฮักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะครับ คนติดตามเข้าชมนะครับ ตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้นะครับ กดไลค์ไปตอนนี้นะครับ กดไลค์ไป 24,000 นะครับ ยอดดูนะครับ 260,000 270,000 แล้วนะครับ พี่น้องนะครับ คอมเมนต์ถึง 6,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นถือว่าเรตติ้งกระฉูดนะครับ ตอนนี้ติด 2 มาแรงนะครับ ติด 2 มาแรง แต่ว่าอีกบ่โดนครับ 1 มาแรงแน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้ระบบของ YouTube ยังบ่เสถียรนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าช่วงบ่ายๆ เย็นๆ นะครับ ของมื้อนี้นะครับ จะติด 1 มาแรงแน่นอน คิดว่านะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็น ถ้าเป็นพี่น้องมีเป็น FC น้องอีหลีนะครับ สิรู้ว่าน้องก้าวเข้ามานะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ก่อนเพิ่นนะครับ ก่อนเพิ่นที่สิเข้ามาอยู่กับสาวน้อยนะครับ เป็นอิหยังที่นะครับ น่าสงสารนะครับ ชีวิตนี่เจอมาทุกอย่างนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เริ่มจากคุณพ่อเสียนะครับ คุณพ่อแท้ๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งเสียนะครับ แล้วก็เพิ่นเข้ามาอยู่กับพ่อเลี้ยงนะครับ คือพ่อเอกของเฮานี่ครับ ตอนนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้องออกจากนะครับ ออกจากหมู่บ้าน ออกจากหมู่บ้านนะครับ มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ นอนอยู่ข้างคอกงัวคอกควายนะครับ เพื่อนะครับ อยู่ในบ้านร้องเพลงบ่ได้ ซ้อมเพลงบ่ได้นะครับ ข้างๆ บ้านก็อาจสิรำคาญนะครับ ก็อาจสิเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ก็ต้องออกมาอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนานะครับ มาฝึกร้องฝึกรำอยู่นะครับ กลางท่งไฮ่ท่งนานะครับ บ่มีคนได้ยินนะครับ อยากร้องอยากจั่งใดก็ได้ อยากร้องดังๆ ก็ได้นะครับ บ่ต้องกลัวคนว่าเสียงดังนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเจอมาทุกอย่างนะครับ ตลอดจนนะครับ ไปร้องนะครับ ไปขึ้นเวทีนะครับ ไปขึ้นเวที แขกรับเชิญไปเป็นนักร้อง ขึ้นเวทีหมอลำซิ่ง หรือไปขึ้นเวทีตามงานต่างๆ นะครับ เจอมาแม้กระทั่งเจ้าของวงนะครับ บ่ให้จับไมค์ราคาหลาย ราคาแพงนะครับ ราคา 4-5 พัน เพิ่นบ่ให้จับ เพิ่นว่าย้านไมค์เพิ่นเสียนะครับ ถือว่าน้องก็เจอมาหลายๆ อย่างนะครับ ถ้านี่ FC น้องนะครับ ต้องรู้นะครับ ต้องรู้ดีว่าน้องเป็นไปเป็นมาแนวใดนะครับ คือมาออกรายการในมื้อนี้นะครับ พิธีกรเพิ่นก็ถามนะครับ ถามดีนะครับ ตั้งคำถามดีนะครับ แขกรับเชิญเฮาก็สุดยอดนะครับ น้องก็ทำหน้าที่ได้ดีอีหลีนะครับ บอสโจนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ่อมตนนะครับ บ่โอ้อวดนะครับ น้องคุยนะครับ คุยพูดจาดีน่ารักนะครับ ถ้าเป็นบางคนนี่ก็สิบ่เป็นแนวนี้นะครับ คิดว่าผู้ชายเข้าครัวว่าก็น้องวางตัวทำตัวได้ถูกนะครับ ทำตัวได้ดีมากนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งของเฮานี่ครับ ได้รับรางวัลนะครับ ดาวรุ่งลูกทุ่งอวอร์ดของคมชัดลึกนะครับ แล้วก็หมอลำลูกทุ่ง ลูกทุ่งหมอลำนะครับ คมชัดลึกนะครับ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ 2 ปีซ้อนนะครับ สามรางวัลการันตีเนี่ยถือว่าน้องก็บ่ธรรมดานะครับ อุ๋งอิ๋งของเฮานะครับ พิธีกรสงสัยครับเรื่องมาลัยนะครับ ถามเรื่องมาลัยนะครับ ได้ 4 ล้าน 5 ล้านจริงบ่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ตอบนะครับ ตอบบ่ถึง 4 ล้าน 5 ล้านค่ะนะครับ ล้านกว่าๆ นี่ละนะครับ อันนี้ก็จักไผนะครับ เป็นคนนะครับ เป็นคนออกมาเว้าเป็นคนแรกนะครับ เพิ่นก็บ่จะมาแก้ข่าวนะครับ ถ้าเป็นผู้อื่นเราต้องแก้ข่าวแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยผ่านนะครับ อาจสิย้านช่องใหญ่ๆ หรือว่าช่องยูทูบเพิ่นเสียหน้าเสียตานะครับ บ่อยากให้ออกมาเว้านะครับ ไอ้เรื่องไหนมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ ไอ้ความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ขาดผู้นี้ไปบ่ได้ครับ แม่หน่อยนะครับ เป็นคนที่สั่งสอนลูกมานะครับ เป็นเด็กที่ดีนะครับ ก็ยอมรับตรงนี้นะครับ ปฏิเสธบ่ได้เลยนะครับ สำหรับคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แม่หน่อยนะครับ มื้อที่ไปไหว้หลวงปู่ศิลานะครับ พิธีกรเพิ่นก็ถามคือกันนะครับว่า หลวงปู่ร้องไห้นะครับ อาจจะเกิดเพราะหยังนะครับ อันนี้ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็คิด ก็บ่รู้คือกันครับว่าเกิดเพราะหยังนะครับ แต่คนใกล้ชิดหลวงปู่นะ ได้เปิดเผยมานะ เพิ่นว่านะครับ น้ำตาเพิ่นไหลออกมาเองนะครับ หลวงปู่อาจสิเคยรู้จักกับแม่ฮันนี่นะครับ อาจจะเป็นแฟนเพลงนะครับ ของแม่ฮันนี่นะครับ คือรู้จักว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนนะครับ เมื่อได้ฟังเพลงนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเอามาร้องแล้วก็เกิดความคล้อยนะครับ คล้อยความเศร้านะครับ น้ำตาก็เลยไหลออกมาประมาณนั้นนะครับ พี่น้องนะครับ เรื่องที่บอสโจ เรื่องสายมูนะครับ เรื่องสายมูหมายถึงบอสโจนี่เพิ่น พิธีกรก็ถามคือกันว่าบอสโจนี่เป็นสายมูบ่นะครับ บอสโจก็ได้ตอบว่าบ่แม่นสายมูจ๋านะครับ ก็เรื่องนี้ก็บ่ลบหลู่นะครับ นับถือคือกันนะครับ บ่ลบหลู่นะครับ แต่ว่าบ่เป็นสายมูจ๋านะครับ เรื่องปลดพระเอกหมอลำนะครับ นางเอกหมอลำนะครับ ในวงนะครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าปลดนะครับ เป็นการนะครับ เปลี่ยนแปลง เป็นการปรับปรุงนะครับ เป็นการเปิดให้โอกาสน้องๆ ที่ได้เข้ามาใหม่นะครับ หรือน้องๆ ที่ออกไปนะครับ ก็จะได้ไปหาประสบการณ์นะครับ ไปแสดงความสามารถเวทีอื่นนำนะครับ เจอหน้าเจอตากันก็ถามปกตินะครับ บอสโจทางเพิ่นก็บอกนะครับ บ่ได้มีอิหยังเคืองใจกัน เป็นเรื่องของคณะกรรมการ เป็นเรื่องของผู้บริหารภายในวงนะครับ ที่ตัดสินใจเรื่องนี้นะครับ บ่แม่นว่าหนุ่มโจนี่ตัดสินใจคนเดียวนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ รายการคุยแซ่บโชว์นะครับ ถือว่านะครับ ถือว่าคิดถูกแล้วนะครับ ที่ได้แขกรับเชิญนะ เป็นบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ไปออกรายการนะครับ เฮ็ดให้เรตติ้งดีนะครับ กระแสมาแรงนะครับ ผู้ชายเข้าครัวนะครับ คิดว่าย้อนไปนะครับ ย้อนไปนะครับ หลายเทป หลายเทปที่ออกมานะครับ เพราะว่ามีเทปนี่แหละ เทปที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปออกเนี่ย ที่ว่าถือว่ากระแสนะครับ กระแสดีมากนะครับ คนติดตามหลายนะครับ เพียง ปล่อยนะครับ เพิ่นไลฟ์สดเสร็จ เพิ่นออกรายการสดเสร็จ เพิ่นก็เอาลงยูทูบนะครับ เพียงแค่นะครับ 2 วันนะครับ 2 วัน 3 วันนะครับ คนในยอดวิวนะครับ 200,000 250,000 260,000 ขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเบิ่งย้อนที่ไปเทปเก่าๆ นะครับ ลงเป็นอาทิตย์แล้วครับ ประมาณหลักหมื่นนะครับ ก็ถือว่า กระแสดีนะครับ เรตติ้งดีนะครับ ผู้ชายเข้าครัวคิดว่านะครับ ช่วงนะครับ ไม่เกินช่วงเย็นนี้น่าจะติดหนึ่งมาแรงแน่ๆ นะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัย ขอโทษ ขออภัยหลายๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ